สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องพี่หลิว Mindset Channel วันนี้พี่หลิวจะมาแบ่งปันเรื่องจิตใต้สำนึกคืออะไร และมันมีอิทธิพลกับชีวิตของเราอย่างไร คำว่าจิตเป็นนายกายเป็นบ่าว เพื่อนๆคงเคยได้ยินประโยคนี้กันใช่ไหมคะ แต่รู้หรือไม่ว่า จิตมีพลังมีอิทธิพลกับการใช้ชีวิตของเรามากมายขนาดไหน การที่เราจะมีความสุขและประสบความสำเร็จ หรือมีความทุกข์และอาจล้มเหลวในชีวิตได้นั้น ขึ้นอยู่กับจิตใจของเราเป็นสำคัญ หรือแม้กระทั่งความเจ็บป่วย ทั้งทางกายและทางใจของเรา ก็มีผลมาจากจิตในส่วนลึกของเราที่ส่งผลให้เกิดความเจ็บป่วย และสร้างปัญหาในชีวิตให้เราได้ ซึ่งเราเรียกจิตส่วนนี้ว่า จิตใต้สำนึก แล้วจิตใต้สำนึกคืออะไร มันมีอิทธิพลกับชีวิตของเราอย่างไร และจากทฤษฎีภูเขาน้ำแข็งของเวอร์จิเนียซาเทียนั้น ได้แบ่งระดับของจิตมนุษย์เราไว้สองระดับ คือจิตสำนึกและจิตใต้สำนึก ซึ่งจิตสำนึกนั้น เขาได้เปรียบเสมือนภูเขาน้ำแข็งที่ลอยอยู่เหนือน้ำ ซึ่งเกี่ยวข้องกับความรู้ทักษะต่างๆ รวมถึงการกระทำคำพูดพฤติกรรมบางอย่าง รูปแบบในการดำเนินชีวิต ซึ่งเราสามารถควบคุมได้ แต่ในส่วนของจิตใต้สำนึกนั้น เขาเปรียบเสมือนส่วนของภูเขาน้ำแข็งที่จมอยู่ใต้น้ำ ที่เราไม่สามารถมองเห็นได้ หากเปรียบเทียบสัดส่วนแล้ว จิตสำนึกของคนเรามีสัดส่วนเพียงประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ แต่จิตใต้สำนึกนั้นมีมากถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว แล้วจิตใต้สำนึกคืออะไรล่ะ จิตใต้สำนึกก็คือ จิตส่วนที่ทำหน้าที่ในการจดจำ บันทึกข้อมูล เรื่องราวหรือประสบการณ์ชีวิตของเรา ทั้งที่เป็นภาพ เหตุการณ์ ความเชื่อ ความรู้สึก ทัศนคติ ทั้งที่เราจำได้และจำไม่ได้ ในสภาวะที่เรารู้ตัว และไม่รู้ตัว แล้วสิ่งเหล่านั้นก็แสดงออกมาเป็นอุปนิสัยและพฤติกรรมของเรา รวมถึงมุมมองทางความคิด หรือทัศนคติของเรา ไม่ว่าจะเป็นการตีความ ความเชื่อ ความรู้สึก นึกคิด หรือการตัดสินใจ โดยที่เราไม่สามารถบังคับควบคุมความรู้สึกนึกคิดหรือพฤติกรรมเหล่านั้นได้ เพราะมันได้ทำงานเป็นอัตโนมัติไปแล้ว เช่น อาการประหม่าเมื่อต้องพูดต่อหน้าคนมากๆ การกินทั้งๆที่ไม่หิว แต่ไม่สามารถห้ามหรือหยุดพฤติกรรมเหล่านั้นได้ นอกจากนี้ จิตใต้สำนึกยังเป็นตัวที่ควบคุมการทำงานของระบบประสาทฮอร์โมน ระบบกล้ามเนื้อสมองจิตประสาท และระบบอวัยวะภายในของคนเราอยู่ลึกๆโดยที่เราไม่รู้ตัว นักวิทยาศาสตร์ได้พิสูจน์แล้วว่า ความทรงจำไม่ได้ถูกบันทึกไว้เฉพาะที่สมองเท่านั้น แต่ความทรงจำของคนเรามีสภาพเหมือนคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า และสามารถสะสมอยู่ในเนื้อเยื่อต่างๆของร่างกายได้ ด้วยเหตุนี้นี่เอง เราจึงควรดูแลจิตใจเราให้ดี หาวิธีผ่อนคลายความเครียดและความวิตกกังวล จัดการข้อมูลด้านลบๆที่เกิดขึ้นให้ดีพอ เป็นการปรับสมดุลร่างกายและจิตใจสู่ดุลยภาพของเรา ช่วยให้อวัยวะในร่างกายทำงานเข้าสู่ภาวะปกติ และทำงานอย่างมีประสิทธิภาพ เราก็จะมีสุขภาพร่างกายและสุขภาพจิตที่ดี มีความสุขกับชีวิต และเมื่อเราเข้าใจแล้วว่า จิตใต้สำนึกคืออะไร มีอิทธิพลกับชีวิตของเราอย่างไร เราก็ควรหันมาทำความเข้าใจกับตัวเรา และจิตใจของเราให้ดีขึ้น เพื่อที่เราจะมีสุขภาพกายใจที่ดี มีความสุขและประสบความสำเร็จในชีวิตได้อย่างที่เราต้องการนะคะ และมาถึงช่วงสุดท้ายแล้วสำหรับวันนี้ พี่หลิวขออวยพรให้ทุกท่าน จงมีชีวิตที่สมบูรณ์ ที่เต็มไปด้วยความสุข สนุกสนาน สุขภาพร่างกายแข็งแรง มีชีวิตที่มั่งคั่ง ร่ำรวยเงินทองทุกๆท่านนะคะ และหากท่านถูกใจ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่หลิวด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่กับสาระดีๆแบบนี้ เดี๋ยวพี่หลิวจะหามาแบ่งปันอีกนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ